โอ้โห เอาอีกแล้ว หมอทวีศิลป์ วิษณุโยธิน หรือฉายาหมอโรคจิต ทำตุยเย่วัตานาเบะไอโกะอีกแล้วงานนี้ นี่กะทำแฮตทริกเลยหรือไงเนี่ย เมื่อคราวก่อนจากคำว่าภาระภาษี มาคราวนี้ขู่ถึงขั้นติดคุกเลยเหรอหมอฮะหมอไอ้หมาหมอ แหมหมอหรือหมางานนี้ สงสัยต้องจับหมอทวีศิลป์ไปตรวจสุขภาพจิตก่อนดีไหมเนี่ย แต่แล้วหลังทัวร์ลงกันระหึ่ม แบบรับไม่ทัน หมอหนูอนุทินชาญวีรกุลกับรำเลี้ยวเข้ายูเทิร์นเกือบไม่ทัน รีบเสนอนายกตู่ให้ใช้กระดาษแทนแอปพลิเคชันหมอชนะแล้ว ทั้งนี้หลังจากชาวเน็ตโวย แอปหมอชนะของประเทศไทย ได้แชมป์ล้วงข้อมูลสูงสุด ล้วงข้อมูลส่วนบุคคลสูงสุด ได้แชมป์มากที่สุดในบรรดาแอปประเภทเดียวกันในภูมิภาคนี้ โอ้ งานนี้มันพะยะค่ะ เหลือเชื่อจริงๆ ติดโควิดไม่มีแอปหมอชนะติดคุกสองปี โอ้ บ้าไปแล้วงานนี้ หมอทวีศิลป์ชี้แจงใครติดโควิดแล้วไม่มีแอปหมอชนะถือว่ามีความผิด มีโทษจำคุกสูงสุดถึงสองปีปรับ สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ งานนี้ไม่ธรรมดา ครั้งก่อนเพิ่งจะพูดว่าล็อกดาวน์จะทำให้กระทบต่อปัญหาเศรษฐกิจกระทบต่อการหารายได้ของทุกท่านก็ต้องมีการเยียวยา ซึ่งเป็นภาระของเงินภาษีเงินของคนทั้งประเทศ มาคราวนี้ มายืนยันอีกแล้วว่า แอปหมอชนะทุกคนต้องมี และต่อไปหากประชาชนติดเชื้อถ้าพบว่าไม่มีก็อาจจะต้องมีข้อกำหนดในเชิงการลงโทษเพราะว่าเราทุกคนต้องการควบคุมโรคโดยเร็ว กติกาที่เราใช้ต้องอยู่ในสังคมร่วมกันก็จะเกิดขึ้น นายแพทย์ทวีศิลป์วิษณุโยธินหมอโรคจิต โฆษกสบคได้กล่าวตอบคำถาม เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ หลังจากนั้นก็ทัวร์ลงกันระหึ่มเลย ฮ่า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  อัปเดตข้อมูลนิดหน่อยสำหรับเพื่อนๆแฟนๆบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่ ศัพท์บางคำเป็นศัพท์ที่ชาวเน็ตใช้กันแอดมินจำต้องปรับตามให้ทันสมัยเดี๋ยวจะหาว่าคนแก่แล้วไม่รู้เรื่องรู้ราว วันนี้ขอแนะนำศัพท์คำว่า ตุ้ยตุ้ยเย่วาตานาเบ้ไอโกะหมายความว่าเพลียเหนื่อยเหนื่อยมากอารมณ์ประมาณว่าตายเกินตาย งานนี้ มันแย่เกินแย่จริงๆสำหรับหมอทวีศิลป์เลยใช้คำว่าตุ้ยเย่วาตานาเบ้ไอโกะมึงทำไมเป็นแบบนี้ฮะทวีศิลป์ โหลดแอปหมอชนะโหลดแอปนะโหลดแอปนะไม่โหลดระวังติดคุกนะติดคุกนะ โอ้งานนี้เหลือเชื่อจริงๆคราวที่แล้วเพิ่งแมปแมปโดนไปซะแบบเต็มๆเรื่องภาระของประเทศภาระภาษี มางานนี้ ขู่ติดคุกสองปีใครที่ติดโควิดไม่ได้ติดตั้งแอปหมอชนะต้องมีโทษจำคุกสองปี เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวเดี๋ยวจะหาว่าแอดมินเอาเรื่องขึ้นมาพูด เองโดยไม่มีที่มาที่ไป เป็นข่าวจาก New Channel เซเว่น ช่องเจ็ดสีเพิ่งรายงานข่าวเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เจ็ด เอช ดี รถร้อนฮอตไลน์โพสต์ว่า สบคเตือนหากติดโควิดไม่โหลดแอปหมอชนะมีความผิดตามกฎหมายโทษจำคุกสองปี เมื่อวันที่เจ็ดมกราคมนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กล่าวตอนหนึ่งระหว่างการแถลงข่าวถึงสาระสำคัญของข้อกำหนดในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนด พรกฉุกเฉินฉบับที่สิบเจ็ดที่ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่หก มกราคม มีสาระสำคัญสามข้อวงเล็บกล่าวโดยสรุปนะครับ หนึ่ง การยกระดับการบังคับใช้มาตรการป้องกันโรค เน้นย้ำว่าประชาชนต้องมีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือเพื่อติดตามตัว เดิมใช้ชัยชนะอยู่หลังจากนี้ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะด้วย เพราะโดยให้ประชาชนติดตั้งแอปหมอชนะควบคู่กับการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ โดยบุคคลที่อยู่ในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุด ที่ประชุมสคบชุดเล็กเห็นว่าต่อไปนี้หากพบผู้ติดเชื้อโดยไม่มีการติดตั้งแอปหมอชนะ จะถือว่าละเมิดกฎหมายตามข้อกำหนดนี้เพราะมีหลายครั้งที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถติดตามไทม์ไลน์ของผู้ป่วยได้ ดังนั้นแอปหมอชนะจะเป็นคำตอบในการระบาดในระลอกนี้ สอง ยกระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุดที่จำเป็นต้องมีการมาตรการเข้มงวดอย่างยิ่ง โดยให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเส้นทางคมนาคมและยานพาหนะที่เดินทางเข้าออกพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ได้แก่จังหวัดจันทบุรี ชลบุรี ระยอง ตราด และสมุทรสาคร เพื่อสกัดคัดกรองคนเข้าออกพื้นที่ โดยให้จุดตรวจหรือจุดสกัดเพื่อคัดกรองการเดินทางเข้าออกอย่างเข้มข้น และให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดติดตั้งและใช้ระบบแอปหมอชนะ โดยบุคคลที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่ต้องแสดงเหตุผลความจำเป็น บัตรประชาชนบัตรแสดงตน ควบคู่กับเอกสารรับรองต่อเจ้าหน้าที่ สาม ปราบปรามลงโทษผู้กระทำความผิดอันเป็นเหตุให้เกิดการระบาด ดำเนินการกับผู้ปล่อยปละละเลย การปฏิบัติหน้าที่ เอื้ออำนวยหรือสมรู้ร่วมคิดที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการลักลอบขนย้ายแรงงานเถื่อนและบ่อนการพนัน อันเป็นต้นตอของการระบาดเชื้อรอบใหม่ สำหรับโทษของผู้ฝ่าฝืนจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยผู้จงใจปกปิดข้อมูลการเดินทางถือว่ามีความผิดด้วย โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคมเป็นต้นไป นั่นคือเนื้อหาที่ข่าวเจ็ดสีได้รายงาน แอดมินไม่ได้พูดเองนะครับ ยืนยันอีกทีหนึ่งว่าข่าวนี้มาจากช่องเจ็ดสี ชัดเจนว่าเป็นเรื่องที่หมอทวีศิลป์อาจจะมีความรู้น้อยเรื่องกฎหมาย คิดว่าตัวเองทำหน้าที่เป็นศาลตัดสินคดีได้หรือไม่อย่างไรไม่ทราบได้ แต่วันนี้ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนรูปแปรรูปเป็นประเทศเกาหลีเหนือไปแล้วหรืออย่างไร นั่นคือคำถาม The Standard ย้ำว่า เน้นย้ำว่าต้องมีแอปพลิเคชันอยู่ในโทรศัพท์มือถือเพื่อติดตามเตอวัว เดิมเรามีไทยชนะอยู่ แต่ต่อไปการมีหมอชนะจะต้องเกิดขึ้น ต่อไปนี้ใครที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วพบว่าไม่มีการติดตั้งแอปหมอชนะ ก็จะถือว่าท่านละเมิดในข้อกฎหมายของข้อกำหนดฉบับที่ สิบเจ็ด นี้ ทวีสินวิษณุโยธินกล่าวที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม โฮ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  บ้าไปแล้ว ทางด้านนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี หมอเลียบ อดีต รองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้โพสต์ว่า คิดแบบนี้ได้ยังไง จะลงโทษผู้ติดโควิดแต่ไม่มีหมอชนะจำคุกสองปีปรับ สี่หมื่น บาท ต่อจากนี้เราจะเห็นกลุ่มเสี่ยงที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยหลีกเลี่ยงไม่ตรวจโควิดเพราะกลัวติดคุก แล้วใช้ชีวิตปกติในชุมชนไม่เปิดเผยตัวประชาชนเจ็บมากพอแล้วหยุดลงโทษประชาชน หลังจากพรีวิวคลิปวิดีโอนี้ใน Channel YouTube Community ของ เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ได้มีเพื่อนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า บันเทิงละงานนี้ติดคุกกันค่อนประเทศแล้วติดโควิดในคุกคงจะแออัดจนไม่มีที่ขังพอ ฮ่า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  อีกท่านหนึ่งบอกว่าเกาหลีเหนือหรือไทยแลนด์วันนี้ ท่านหนึ่งครับ หมอไปรักษาตัวเองที่ศรีธัญญาก่อนดีไหมหมอ งานนี้กูว่าคนไข้ผ่าตัดแปลงใบหน้าเป็นหมอออกมาแน่ๆคนไข้ที่ศรีธัญญาหลุดมาหรือเปล่าฮะ ท่านต่อไปครับ แม่งถ้าจะบ้าบังคับคนอื่นได้ยังไงมือถือเขาเขาจะโหลดก็ได้ไม่โหลดก็ได้เป็นสิทธิส่วนบุคคล สมองมีบ้างหรือเปล่าคุณหมอเลอะเทอะ อีกท่านหนึ่งครับ ไม่โหลดระวังติดคุกนะติดคุกนะติดคุกนะหลั่นลันลา อีกท่านหนึ่งครับ ผมว่าหมอจะติดเชื้อเผด็จการแล้วนะครับไปตรวจนะ อีกท่านหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ไม่ต่างจากอยู่ในคุก ถ้าอยากเช็คแต่ละคนไปไหนมาไหนก็ต้องมีทุกจุดไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่งมันถึงจะชัวร์ที่ระบุมาไม่ตรงประเด็นเลยทางด้านสสวิโรจน์พรรคก้าวไกล ได้โพสต์ว่าประเด็นคือวันนี้ไทยชนะแทบไม่เห็นประโยชน์อะไรเป็นรูปธรรมออกมาเลยที่จริงควรจะเลิกไทยชนะแล้วรณรงค์ให้ใช้หมอชนะแทน แต่ไม่ควรเอาคุกไปขู่ประชาชน ยิ่งทำแบบนี้ความกลัวจะทำให้ประชาชนอุบเงียบไม่ให้ความร่วมมือกับภาครัฐแล้วรัฐจะตามจับไหวเหรอรัฐบาลนี้มีแต่จะคิดแบบเผด็จการ อีกโพสต์หนึ่งของสสวิโรจน์บอกว่า ถ้าจับประชาชนติดคุก รัฐบาลตอบมาก่อนดีไหมว่า กรณีสนามมวยลุมพินีคณะ วี ไอ พี ลูกทูตทหารอียิปต์การลักลอบเข้าเมืองจากโรงแรม หนึ่ง จี หนึ่ง กรณีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายตลาดแพกุ้งแพปลาที่สมุทรสาคร รวมถึงบ่อนระยองจันทบุรีตราดอ่างทองปิ่นเกล้า รัฐบาลจับใครติดคุกได้หรือยังโอ้โหจุกเลยงานนี้เป็นแบบนี้นะครับ อีกโพสต์หนึ่ง ทั้งที่กรณีสนามมวยลุมพินีระบุว่าผลการสอบเจ้ากรมมีความบกพร่อง ทำไมถึงยังกลับมาดำรงตำแหน่งเดิมโดยไม่โดนคดีอาญา เทียบกับการขู่ประชาชนว่าใครติดโควิดไม่ลงแอปแล้วจะจับติดคุกเนี่ยไม่ยุติธรรม เก่งแต่ขู่และรังแกประชาชน ถ้าเป็นคนยากคนจนหาเช้ากินค่ำหากินไม่ได้กับมาตรการของรัฐ ผีซ้ำด้ำพลอย ดันโชคร้ายมาติดโควิดที่มาจากความบกพร่องของรัฐ แต่ชีวิตเงินไม่มีซื้อสมาร์ทโฟน แล้วลงแอปหมอชนะไม่ได้ รัฐยังจะจับเขาติดคุกอีกเหรอครับ ไม่ได้คัดค้านแอปหมอชนะเชียร์ให้ใช้แทนแอปชัยชนะด้วยซ้ำแต่ที่ต้องด่าเพราะไม่ชอบวิธีการเอาคุกมาขู่ประชาชน ทั้งที่การระบาดรอบใหม่มาจากความผิดพลาดของรัฐทั้งสิ้น ทั้งกรณีแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าประเทศและบ่อนการพนัน ตัวเองทำผิดแท้ๆยังกล้ามีหน้ามาขู่ประชาชน โอ้ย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 จุกไม่จุกหมอ ทางด้านสุนัย Human Rights Watch ได้โพสต์ว่า ไม่มีถ้อยคำไหนในประกาศฉบับที่ สิบเจ็ด ที่ให้อำนาจลงโทษอาญาถึงขั้นติดคุกคนที่ไม่ติดตั้งแอปหมอชนะ เรื่องนี้ทำไปทำมาจะเป็นการคะนองปากข่มขู่ประชาชนโดยไม่มีกฎหมายรองรับ สบคชุดเล็กตีความเกินเลยไปเองว่าการไม่ติดตั้งแอปคือการจงใจปกปิดข้อมูล มติชนออนไลน์บอกอนุสรณ์สสของพรรคเพื่อไทยถามรัฐบาลว่าถ้าประชาชนติดโควิดแต่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนต้องติดคุกหรือไม่อย่างไร อาจารย์มชท่านหนึ่งระบุว่ายังไงก็ไม่โหลดแอปหมอชนะเอาให้รู้ไปรัฐบาลเหลวแหลกแต่ประชาชนต้องแบกรับภาระแค่ไหนติดโควิดก็ให้มันรู้ไป เอาละสิงานนี้ยุ่งไปใหญ่กันแล้ว ชาวเน็ตในโลกทวิตเตอร์ถึงกับติดแฮชแท็กเรื่องแฮชแท็กหมอชนะแล้วก็ว่ากันไฟแลบเลยในโลกทวิตเตอร์ขอด่าหน่อยเถอะไอ้เหี้ยใครไม่โหลดแอปจำคุกสองปีกูถามจริงๆแล้วคนที่ไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินล่ะมึงจะให้เขาทำยังไงไอ้เหี้ย มึงจะช่วยหรือมึงจะรังแกประชาชนกูถามแค่นี้ เอาละสิงานนี้จะตอบยังไงล่ะงานนี้ เขาเริ่มทนกันไม่ไหวแล้วนะ ไทยกรพลสุวรรณโพสต์ว่าเรื่องที่เก่งที่สุดของรัฐบาลคือหนึ่งโยนความผิดให้ประชาชน สองข่มขู่ประชาชน สมแล้วกับสมญานามที่เรียกขาน รัฐบาลส้นตีน โอ้ยจุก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  อีกท่านหนึ่งครับ อ้าวถึงขนาดนี้เอาโทรศัพท์กูไปใช้เองเลยไหม ในเมื่อแอปหมอชนะแม่งล้วงข้อมูลส่วนบุคคลทุกเรื่องทุกราว ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลกล้องมึงเข้าถึงภาพในกล้องทั้งหมดข้อมูลประวัติการใช้งานตำแหน่งผู้ใช้ แม้กระทั่งไมโครโฟนคลังรูปภาพพื้นที่เก็บข้อมูลรวมถึงการต่อ ไวไฟ มึงจะล้วงอะไรกันขนาดนั้นบ้าไปแล้ว เป็นแอปที่ล้วงข้อมูลมากกว่าแอปของมาเลเซีย สิงคโปร์ และประเทศอื่นๆทุกประเทศ บ้าไปแล้วขนาดนี้ ล่าสุดมติชนออนไลน์บอกว่า รัฐบาลกลับลำ นายกสั่งเปลี่ยนให้ใช้เอกสารแทนแอปหมอชนะแล้ว อนุทินยังยันไม่โหลดไม่ผิด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เลี้ยวอยู่เทิร์นแวบเลยนะมึงงานนี้หมอหนูไอ้หนูสายเขียว เกือบไม่ทันละมึงเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง อีกท่านหนึ่งบอกว่าโฆษกสบคมีปากสักแต่พูดคนไทยเราท่ำเทือมกันแล้วเหรอ บางคนไม่มีสมาร์ทโฟนเลยบางคนมีแต่ใช้ไม่เป็น จะเอากฎหมายมาบังคับใช้กับทุกคนจะพูดอะไรคิดก่อนดีไหม อีกท่านหนึ่งครับ มีคนบอกว่าโหลดแอปแล้วพวกประกันเว็บการพนันเด้งตามมาคืออะไร โดนล้วงข้อมูลส่วนตัวได้ยังไง แอปมีประสิทธิภาพระดับไหนแถมมากำหนดบทลงโทษโดยไม่คำนึงถึงสิทธิประชาชน ใครเขาจะมีมือถือทุกคนคนแก่คนอายุมากใช้เป็นเหรอ ท่านต่อไปครับ การบังคับและมีบทลงโทษเขาจะลงดินไม่ตรวจไม่สน วงเล็บไม่สนสี่สนแปดละครับงานนี้ ยิ่งซ้ำเติมปัญหา ตามที่หมอเลียบพูดถูกที่สุดครับขอแค่ความร่วมมือหรือหากรัฐบาลมีเงินมากก็ทำแบบสิงคโปร์ ท่านต่อไปครับผมฟังแถลงการเขาบอกถ้าไม่มีแอปและตรวจพบเชื้อจะต้องมีความผิดตามพรกฉุกเฉินปรับ สี่หมื่น บาทหรือติดคุกสองปี อีกท่านหนึ่งครับเอาอะไรคิดไม่มีใครอยากติด โทรศัพท์ไว้โทรเข้าโทรออกรับสายรุ่นโบราณจะทำยังไงทำไมคิดเอาแต่ได้ทุกอย่างไล่เอาจากประชาชนอย่างเดียว คิดให้สร้างสรรค์ให้กำลังใจกันบ้างป้องกันเต็มที่ดีกว่าไหมแฮชแท็ก ผีตัวไหนเจาะปากให้มึงพูดอยากรู้จริง อีกท่านหนึ่งครับ ใครก็ได้เอาหมอโรคจิตคนนี้ไปเก็บที หรือไม่ก็ส่งไปอยู่หลังคาแดงเปลืองภาษีชิบหาย ฮ่าฮ่าฮ่าตายฮาละมึงหมอทวีศิลป์วิษณุโยธิน อีกท่านหนึ่งครับ พวกบ่อนพี่ลงโทษใครได้มั่งพวกพาคนเข้าประเทศผิดกฎหมายทำอะไรหรือยังครับตอบหน่อย อีกท่านหนึ่งครับ กติกาที่พวกมึงสร้างขึ้นอยู่ฝ่ายเดียวน่ะเหรอกาลาสัตว์สัตว์ห่วย ท่านต่อไปครับ แล้วพวกที่เป็นนักการพนันได้รับบทลงโทษหรือยังปราบปรามถึงไหนแล้วทีกับเรื่องนี้มึงเก่งจังนะ ทวีศิลป์วิษณุโยธิน ประเด็นสำคัญคือแอปหมอชนะ เป็นแอปที่มีการล้วงข้อมูลมากที่สุด ถือได้ว่าเป็นแชมป์ในการล้วงข้อมูลของบรรดาแอปประเภทเดียวกันในอาเซียนเลยก็ว่าได้ ล้วงข้อมูลทางกล้อง ล้วงข้อมูลประวัติการใช้บนอุปกรณ์ ล้วงข้อมูลตำแหน่งการใช้งาน ล้วงข้อมูลไมค์ล้วงข้อมูลอุปกรณ์ กล้องถ่ายรูปรูปภาพ และพื้นที่เก็บข้อมูลรวมถึงข้อมูล Wi-Fi มึงจะเก็บข้อมูล Wi-Fi การใช้งานเขาล้วงข้อมูลไปแบบนั้นเพื่ออะไร ดีไม่ดีรหัสผ่าน Wi-Fi มึงรู้หมด ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีอะไรเหลือในโทรศัพท์ส่วนตัวอีกแล้วบ้าไปกันใหญ่ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ หมอทวีศิลป์ทำตุยเย่วันตาเบ้ไอโกะอีกแล้วงานนี้ กะทำแฮตทริกหรือไงเนี่ยจากคราวก่อนภาระภาษีมาคราวนี้ขู่ถึงขั้นติดคุกเลยนะหมอ ไปเช็คสุขภาพจิตตัวเองหรือรักษาตัวก่อนดีไหมฮะ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกล่าวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณมากครับจะได้อยู่กันนานๆนะครับ